วันหยุดวันอาทิตย์นี้เรามาทานทุเรียนบุฟเฟ่ต์น้องหมิวกันจ้า พิกัดอยู่หนองบัวลำภู เข้ามาในร้านก็จะมีทุเรียนเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งยังไม่ได้แกะแล้วก็เขาจะแกะใส่ตู้เตรียมให้เราพร้อมทานค่ะ ต้องบอกเงื่อนไขก่อนว่าหัวละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทานได้ สอง ชั่วโมงนะคะ ทานได้ไม่อั้นค่ะ หยิบได้เรื่อยๆ แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าถ้าเหลือเขาปรับขีดละ แปดสิบเก้า บาทนะจ๊ะ
เมื่อพร้อมแล้วก็ไปทานกันเลยจ้า ลุย